เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ภาคค่ำวันนี้เรามีโอทีบุญกัน มุมนี้ครูบาโตติด ติดประติมากรรมเรียบร้อยแล้ว ช่างแดงก็ขึ้นพ่นสีนะ ก็ยังอยู่ครูบาโตหลวงพ่อชุ่ม ปราณีไม้เกี่ยวกลาง แม่ชีวิริยธรา ช่างแดง อยู่บริเวณนี้นะ ตามภาพนี้เลย ที่เรารีบเร่งทำวันนี้เพราะเราจะรื้อนั่งร้านส่วนนี้ ในวันพรุ่งนี้นะ อันนี้ตามภาพ ตะวันตกดินแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ในฝั่งด้านนี้นะ ก็มืด มืดพอภูมิผูพิมพีนี่แหละ ไปแปลเอาเองก็แล้วกันมืดพอภูมิผูพิมพีเนี่ย มืดยังไง ช่างแดงพ่นอยู่นะ ถวายแรงอยู่นะช่วงนี้โอทีบุญถวายแรง ก็ยังมีแม่ชีรตินอยู่ตรงโน้นแม่ชีจิระ สิริมาจันทเขต ครูบาโตกำลังเก็บตู้เชื่อมแหละ แต่ปราณีกับ แม่ชีวิริยะก็แต่งปูนอยู่ ตามภาพเลย พระธาตุจอมผางามยังไงก็งามอย่างนั้น ก็ดูนี่ให้เป็นอาจเป็นธรรมหรอกนะ มันไม่ได้เหมือนทางโลกหรอกมันเป็นทางธรรมะ เขามาทำนี่ก็ทำถวายแรงทั้งนั้นมันเป็นธรรมะไหมนะเป็นทาน ทานด้วยแรง ปั้นกันแต่งกันช่วยกันทำ อันนี้เป็นอัศจรรย์ในการสร้างพระธาตุจอมผา มาจนถึงมหาวิหารนี้นะ เป็นการสร้างที่อัศจรรย์ก็คือ มีลูกศิษย์มาถวายแรง ก็น่าปลื้มใจนะมีการถวายแรงแล้วก็ช่วยกันทำ นี่อาตมาพระมหาธินาถก็ลุ้นเป็นกำลังใจ เพราะว่าส่วนนี้จะรื้อวันพรุ่งนี้ วันเสาร์ห้าพรุ่งนี้ ตรงกับวันครบรอบถวายเพลิงสรีระสังขารองค์หลวงตาปีห้าสี่ และตรงกับวันสมโภชเจดีย์พิพิธภัณฑ์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาที่วัดป่าบ้านตาดนะ เราก็เลยทำตรงนี้ถวายไม่ได้ไปที่โน่น ก็ถวายแรงเป็นบุญอยู่ที่ตรงนี้ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้เราก็ถวายแรงเป็นบุญ น้อมกราบไปถึงองค์หลวงตาวัดป่าบ้านตาดที่บ้านตาดอุดรธานี พรุ่งนี้เราไม่ได้ไปที่โน่นเราก็ทำที่นี่ถวายบูชาคุณองค์ พระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน อันนี้ตามภาพเลยนะ ให้ได้เห็นภาพแห่งบุญกุศลและความดี นี่คือสิ่งที่เราทำกันด้านนอก ส่วนด้านในก็จะเห็นแสงไฟ อยู่ด้านในนั้น นี่วันนี้เราเตรียมการแต่เช้าก็แน่ๆว่า แน่ๆว่า วันพรุ่งนี้เราจะรื้อตรงนี้ได้แน่ๆ แต่ก็มาดูก่อนว่าจะมีใครมารื้อให้บ้างนะ ลุ้นกัน ว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาท่านใดมาบ้างในวันพรุ่งนี้ อันนี้ตามภาพให้เห็นภาพ และวันนี้มีการเปิดบุญขึ้นมาสองอย่างเพิ่มเติมมา ก็คือหนึ่งปิดทองพระพักตร์ ของพระพุทธปรินิพพานหินทรายเขียวน้ำหนักเก้าร้อยตัน หรือว่าพระนอนปางปรินิพพาน ปรินิพพานในท่านี้ พระพักตร์ของท่านเราจะปิดทอง ก็คงหลายหมื่นแผ่นอยู่นะ แต่ว่าจะติดปิดตรงพระพักตร์ก่อน ราวสองหมื่นแผ่น แผ่นหนึ่งก็สี่เซน คิดไปจตุปัจจัยก็สิบบาท สิบบาทนี้ร่วมกันได้หมดทุกคนเลย ไม่ต้องมากสิบบาท หลายๆท่านจะเอาสิบบาทหลายๆครั้งก็ตามจิตศรัทธา อันนี้ก็ร่วมบุญร่วมกุศลวันนี้ก็มีผู้คนมาร่วม หลายท่านมาวัดป่าภูผาสูงขอร่วมด้วยสิบบาท แปดสิบบาทก็มีร้อยบาท ร้อยบาทก็ได้สิบแผ่น แต่อันนี้เราจะติดเองไม่ได้ต้องเป็นช่างติดเท่านั้นนะ วันนี้ก็โอนเงินไปจ่ายเขาแล้วที่เชียงใหม่ ทองกรุงเทพมันแพง ก็เลยเอาทองที่เชียงใหม่ ที่บ้านถวายซึ่งเป็นที่ที่เราสั่งบุษบก อันนี้บุญอันหนึ่งที่เปิดขึ้นมาในวันนี้บุญที่สองก็คือเสา หัวเสาที่เป็นแบบทิเบต อันนี้ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน หัวเสาแบบทิเบตนี้ทั้งหมดสิบสี่หัวเสา เป็นหินทรายเขียว แกะสลัก อันนี้ หกพัน บาทน้ำหนักเกือบเกือบร้อยกิโลเหมือนกัน สร้างจากหินเกือบสองร้อยกิโล อันนี้ก็เปิดบุญขึ้นมาตอนนี้ก็ได้มา ทั้งหมดมันสิบสี่หัวเสาตอนนี้ได้มาแล้วประมาณสักเก้า โยมพรโยมติ๋มสี่ เป็นเจ้าของหินถวายหิน แล้วก็จ่ายค่าแรงคนงานของตัวเองไปเอง หกพัน บาท แล้วก็ยังมีจองเพิ่มเติมเข้ามาอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็น คุณตู่รัชดาวันคุณกนกพร ปราณีไม้เกี่ยวกลางที่ถวายงานอยู่ตรงนี้ด้วย ลูกปลากันที่มาหนูพันธ์ สมศักดิ์ดอกไม้โกวิชาคร แล้วก็คุณรัตดาวันเศรษฐยานนท์ แล้วก็หลานพิมพ์ซึ่งเป็นลูกสาวที่มาในวันนี้ อันนี้คุณโยมรัตดาวันเศรษฐยานนท์นี่ถวายแล้ว และโยมพรโยมติ๋มสี่หัวเสาก็ถวายแล้ว ก็เลยบางท่านที่จองเอาไว้นะ ก็ทยอยทยอยกัน อันนี้เปิดขึ้นมาสองบุญที่เบอร์บัญชี สี่ศูนย์สี่ สองห้าหก ห้าเก้าสี่ พระธีรนาถธงชัย มาช่วยกัน ให้สมชื่อสมนามสกุลธงชัยซะหน่อย เป็นมารวิชัยชนะมาร แล้วก็ปิดทอง พระนอนปางปรินิพพานพระพักก็หนึ่ง บารมีคือหน้าสวยหน้างาม เกิดขึ้นมาบริบูรณ์ในผิวพรรณวรรณะ และปวดหัวตัวร้อนโรคในสมองในศีรษะ โรคหูโรคตาก็จะลดลงใครเป็นโรคพวกนี้ต้องปิดทองหน้าพระพักตร์ พระพุทธเจ้าหรือป้องกันเอาไว้ ก็ร่วมบุญกันตามจิตศรัทธา ได้โพสต์ที่เฟซของวัดป่าภูผาสูงไปแล้วนะ อันนี้คือการบุญการกุศลก็ร่วมบุญกันได้ตามสมควรนี่คือ ภาคค่ำๆในวันนี้ ก็ได้เห็น เรี่ยวแรงแข็งขันและ กำลังใจของพวกเราทุกๆคน ขอเจริญพร